เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet นะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูปลาแต่ละบ่อนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ในบ่อที่เราฟาร์มเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็จะมีบ่อ หนึ่ง บ่อ ห้า บ่อ แปด บ่อ สิบแปด แล้วก็บ่อ ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวมาดูราคาต่อกิโลกรัมนะครับ ว่าแต่ละชนิดราคาเท่าไหร่กันบ้างที่ไหนน่าฟาร์มเงินนะครับผม บ่อหนึ่งตัวที่จะได้ก็จะเป็น Spotted Bass นะครับ ซึ่งไซส์สูงสุดก็จะอยู่ที่ เก้า ขีดเนาะใช่ เก้า ขีดไหมอะ น่าจะใช่นะจะไม่ผิดนะครับ เก้า ขีดถ้วน จะถึงจะแตะถึงอ่าถึง keeper พอดีนะ หมายถึงว่ามันจะใช้ keeper พอดี เก้า ขีดตั้งแต่ เก้า ขีดขึ้นไปนะครับ อ่ะโอเค ตัวนี้ได้ ห้า ขีดนะครับ เอ็กซ์ พี ได้ สิบเจ็ด คราวนี้เราจะมาคิดราคากันนะครับว่า ห้าจุดห้าเก้า กิโลกรัมนะครับ ได้เงิน เก้าสิบห้า เนี่ย มันตกอยู่ที่กิโลเท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขขึ้นมาครับผม เอา เก้าสิบห้า เงินที่ได้นะครับ หารด้วยน้ำหนัก ศูนย์จุดห้าห้าเก้า นะครับ จะได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ไอ้ตัวเลขทศนิยมเราไม่นับแล้วกันนะครับ เอาตัวเลขทวนๆข้างหน้านะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ แล้วคราวนี้เช็ค เช็คอีกรอบก็คือเอา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะครับ เอา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนี่ย คูณด้วย ศูนย์จุดห้าห้าเก้า มันจะได้ถ้ามันได้ เก้าสิบห้า ก็คือนี่คือถูกต้องนะครับ อ่ะ ได้ เก้าสิบห้า นะครับ ก็คือเท่ากับว่าปลาตัวนี้เนี่ยโลละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ หนึ่งกิโลคือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับสำหรับ Spotted Bass นะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูบ่อห้ากัน บ่อห้าจะมีหลักๆ สาม ตัวหรือเราจะมาคิดราคากันไปเลย สาม ตัวนะครับ ที่มันจะกินนะ แต่จะมีตัว The Best อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น Cutthroat Trout นะครับผม ตัวที่ สอง จะเป็น Rainbow นะครับอันดูตัวตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่ สาม ที่คือ The Best ของบ่อนี้จะคือโคโลราโดนะครับ Colorado Golden Trout นะครับ แต่ไอตัวนี้มันไม่ค่อยมีตัวใหญ่นะ ไซส์ใหญ่หายากหน่อย มันมีแหละ เคยได้โลโลกว่าอยู่นะ โลหนึ่งโลสองอยู่ แต่ส่วนมากจะเจอ แปด ขีดกับ สี่ ขีดซะเยอะ เดี๋ยวเราจะมาคิดทีละตัวเลยครับ อ่ะ อันนี้น่าจะ Cutthroat นะผมว่า Rainbow แล้ว อ่ะ Rainbow นะครับ Rainbow size young คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ปลาแต่ละไซส์แม่งคนละราคาด้วยนะ ถ้ามันแต่ละไซส์มันราคาเดียวกันก็โอเค แต่เราจะลองคิดตัวนี้ก่อนนะครับ นี่คือ size young size ลูกปลานะครับ ของ rainbow trout นะ เรามาคิดก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ โอเค เราเอา ห้าสิบหก หารด้วย ศูนย์จุดสามสามเจ็ด เดี๋ยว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 ห้าสิบหก หารด้วย ศูนย์จุดสามเจ็ดเจ็ด นะครับ อ่ะ เราจะได้กิโลละ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ใน size young นะครับ อย่าลืมนะ มันจะมี young common common จะไม่มีเขียนว่า common common ก็จะเขียน rainbow trout เฉยๆนั่นแหละคือไซส์กลางนะครับ trophy unique อาจจะคนละราคานะ ถ้าอยากรู้ใช้สูตรนี้เช็คได้เลยนะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ใช่ไหม ถ้าจะคำนวณอีกทีเพื่อให้เอาชัวร์เนี่ย ก็เอา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คูณด้วย ศูนย์จุดสามเจ็ดเจ็ด อ่ะ ก็จะได้ ห้าสิบหก พอดีนะครับ นี่คือการตรวจสอบนะครับ นะ ตกโลละไซส์เล็กนะครับ ตกโลละ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อันนี้เราได้ตัว best มาแล้ว ตัวนี้คือตัว the best นะครับ ผมบอกให้ นี่คือตัว the best นะครับ คือ Colorado Golden Trout นะครับ อันนี้เราจะมาดูราคาน้องกัน เมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้โลละ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ใช่ไหม rainbow trout size young นะครับ อันนี้คือไซส์ common นี่คือไซส์ common นะครับ ถ้าข้างหน้าไม่เขียนว่า trophy unique หรือ young แสดงว่าคือ common นะครับ Colorado Golden Trout นะ เราเอาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหารด้วย ศูนย์จุดสี่หกเก้า ครับ ตัวนี้โลละ สองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคนละสายพันธุ์กับเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่คือ rainbow นะ ตัวนี้คือ cutthroat นะครับ cutthroat สามขีด เดี๋ยวเราจะมาลองคิดกันดูนะครับ rainbow trout คือเท่าไหร่โลละร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมไซส์ young นะ เราจะไม่รวมนะครับ เพราะว่าบางบางชนิดบางตัวมันราคาไม่เท่ากันนะเราเอาสี่สิบสอง นะครับสี่สิบสองเงินที่ได้นะหารด้วยน้ำหนัก ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์ นะครับ โลละร้อยสี่สิบนะครับ ก็คือถูกกว่าไอ้นั่นอ่าแปดเหรียญนะครับ ต่อโลนะ ถูกกว่า rainbow นิดหน่อยนะครับ โอเค เราได้ rainbow trout ไซส์ common มาแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นไซส์ common นะครับ มันจะไม่เขียนว่า common ข้างหน้านะ แต่ถ้าเจอเขียนว่า common ข้างหน้านั่นคือ common carp นะครับ อย่าลืมนะ โอเค เรามาคิดราคากัน นะครับ ก็คือ rainbow trout ไซส์ young ที่เราคิดกันมานี่ก็คือโลละหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะ อันนี้ก็คือไซส์ common ไซส์กลางนะครับ จะเป็นโลละเท่าไหร่ เอาราคานะครับ หารด้วยน้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ เราจะได้โลละร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็คือไซส์ใหญ่ขึ้นราคาจะแพงขึ้นนะครับสำหรับ rainbow trout นะ เพราะว่าไซส์เล็กมาราคาโลละร้อยสี่สิบแปดนะครับ อันนี้คือไซส์กลางโลละร้อยเจ็ดสิบนะครับ โอเคตามนี้เดี๋ยวเราจะไปบ่อหน้าครับผม โอเคครับ เรามาถึงที่บ่อแล้วนะครับ บ่อนี้คือบ่อแปด Emerald Lake นะครับ บ่อนี้ปลาที่ฟาร์มเนี่ยจะมีสองไซส์นะครับ แน่นอนใครๆก็รู้ว่าปลาที่ฟาร์มก็คือ walleye นะครับสองไซส์จะเป็นไซส์ common กับ trophy นะครับผม ไม่เกิน สองจุดห้า โลนะเท่าที่เห็นนะครับเรามาดูราคาน้องกัน อ่ะมาแล้วครับผมตัวแรก เรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมเราต้องมาฟาร์มบ่อนี้นะครับ อ่ะ ศูนย์จุดเก้า ขีด เก้า ขีด ได้เงิน สองร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคิดราคากัน สองร้อยแปด นะครับ หารด้วยราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ ปางเขาให้ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ไซส์ common นะ สองร้อยยี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งกิโลนะครับ เราปัดไป สองร้อยสามสิบ ก็ได้อะตีกลมๆก็ สองร้อยสามสิบ อะนะครับ ต่อกิโลในไซส์ common นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารอดูไซส์ trophy กันนะครับ โอเค เราได้ trophy มาแล้วนะครับ หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับ ถ้าจำไม่ผิด trophy น่าจะน่าจะตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด กิโลนะ ช่างมันตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาคิดราคา trophy กัน นี่คือราคาของ common นะครับ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หรือ สองร้อยสามสิบ ตีง่ายๆ โอเค เอาราคามา สี่ร้อยสี่สิบสอง หารด้วย หนึ่งจุดเก้าสองสอง นะครับ ปั๊บ อ่ะ ราคาเท่ากัน เดะนะครับผม สูงขึ้นไปด้วยจุดทศนิยมนะครับ ตีไป สองร้อยสามสิบ เท่ากันทั้งคู่นะครับสำหรับ walleye บ่อแปดนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูบ่อสิบแปดกันนะครับ เจอกันในบ่อครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น butterfly นะครับ เดี๋ยวเรามาคิดราคา butterfly กัน โอเค butterfly trophy ครับ สองจุดสอง กิโลนะครับ trophy butterfly peacock bass นะครับผม สี่ห้าสาม หารด้วยน้ำหนัก สองจุดสองหกหก นะครับ โลละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตีไปโลละสองร้อยได้เลยนะครับ เพราะโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ นี่คือไซส์ trophy นะครับ ดูและจำไว้ว่าเราจะควรจะฟาร์มปลาอะไรดีนะครับ อ่าโอเค large largemouth bass ไซส์ common ไซส์กลางนะครับ มาดูราคากัน หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสี่สอง นะครับ โลละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไซส์ common นะครับ largemouth bass ไซส์กลางโลละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็น trophy largemouth bass นะครับผม มาดูราคากัน เมื่อกี้ไซส์ common largemouth bass โลละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาดู trophy กันนะครับ สามห้าสี่ นะครับผม หารด้วยน้ำหนัก สองจุดสองแปดห้า นะครับ ทำไมมัน เอ่อ ทำไมปลามันตัวใหญ่ขึ้น แต่ทำไมราคาถูกลงวะ คิดผิดปะเนี่ย เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง สามห้าสี่ นะครับ หารด้วย สองจุดสองแปดห้า จริงด้วยว่ะ ไซส์กลางนะครับ โลละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนไซส์ trophy นะ โลละหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ถูกลงเฉย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลองบ่อยี่สิบสองกันนะครับผม โอเค เรามาถึงบ่อยี่สิบสองแล้วนะครับ ตัวแรกมาเป็นแซลมอนแอตแลนติกนะครับ เดี๋ยวเรามาคิดราคาแซลมอนแอตแลนติกกัน นี่คือไซส์ common นะครับ สองจุดเก้า กิโลนะครับ สองเก้าสอง นะครับผม หารด้วย สองจุดเก้าสองสี่ นะครับ ตกโลละร้อยนะครับผม เราตีไปเลยโลละร้อยไม่ต้องเก้าเก้าแหละ ตีไปโลละร้อยนะครับ ไซส์ common นะครับ โอเค Northern Pike นะครับผม Northern Pike ไซส์ common นะครับ เดี๋ยวมาดูราคากันนะ โอ้ยเลขสวยมากเลย สี่ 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 นะครับผม หารด้วยน้ำหนัก หนึ่ง สาม โลละสองร้อยนะครับผม โคตรแพง ถือว่าแพงมากนะครับสำหรับปลาที่มันมีไซส์ขนาดนี้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า โลมีแน่นะครับผมปลา pike บ่อ ยี่สิบสอง นะครับ โลละสองร้อยในไซส์ common นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งว่ามันมีถึงไซส์ไหนบ้าง น่าจะมี trophy อยู่นะ มี trophy ด้วยนะครับ อ่ะ lake trout ไซส์ common นะครับ ดูจากราคากับนี่แล้วตกโลละเก้าสิบเก้าโลละร้อยเท่ากันเด๊ะเลยเนี่ย นะครับอาคิดให้เห็นเลย สี่เจ็ดสาม นะครับ หารด้วยน้ำหนัก สี่จุดเจ็ดสามหนึ่ง นะครับผม ในไซส์กลางราคาเท่ากับ Atlantic Salmon เป๊ะ นะครับ โลละเก้าสิบเก้าหรือโลละร้อยถ้วนนะครับ อ่ะเราเราจะปิดกันด้วย Trophy Lake Trout นะครับผมมาคิดราคากัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับหารด้วยน้ำหนัก เจ็ดจุดเก้าหนึ่งเก้า นะครับ โลละร้อยถ้วนเป๊ะเลยนะครับ ทั้งไซส์ common และ trophy นะ ผมคิดว่า unique ก็เช่นกันนะครับ ถ้ามันไม่ตรงอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนเวอร์ชัน พี ซี นะครับผม ถ้าใครอยากรู้ก็ใช้สูตรคิดนี้ไปคิดได้เลยนะครับผมเอาราคาที่ได้นะครับผมหารกับน้ำหนักจะได้ราคาต่อกิโลกรัมมานะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ส่วนถ้าอยากรู้เพิ่มเติมอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกัน หรือใครได้ปลาไหนราคาเท่าไหร่คิดมาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม คลิปนี้ไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับผม
This is not a Christmas. This is not a Christmas.